สวัสดีวาโรแง้นชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมได้เชิญเพื่อนผมคนหนึ่งมานะฮะซึ่งอยู่ rank Iron เองนะครับก็คือเล่นไม่ได้เก่งมากนะครับมันเป็นตัวเอกในวันนี้นะครับแล้วถ้าใครอยากร่วมสนุกนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมแนะนำตัวกันด้วยนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมให้เพื่อนของผมนะครับมาเจอกับผู้เล่น rank Silver ห้าคนนะครับซึ่ง rank Silver นะครับจะไม่สามารถใช้ปืนได้นะใช้ได้แค่มีดกับ skill เท่านั้นนะครับและนี่คือข้อมูลก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับใครอยากดูแบบละเอียดก็กด pause แล้วนั่งอ่านได้นะครับแต่ถ้าหากคุณพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ
ปืน
ปืนเอ้าใครโยนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมาใหม่ตอนตอนม่านเปิดอ่ะ
ตอนเริ่มเกม
ก็อย่าควักก็อย่าควักยิงเขาก็แล้วกัน
ใครมีดสวยบ้างอะอยากเห็นนะใครมีดสวยบ้างอะ
มีเครื่องวงกลมอ่ะ
ผมมีดซูวิเจน
ยังไงยังไงทิ้งทิ้ง
เอ้ยไปรอแฟดนะครับ
เฮ้ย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 
ทิ้งทิ้งอย่าทิ้งลงพื้นทิ้งลงเหวไปก็ได้
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยเราจะสู้ยังไงวะเฮ้ยไปไปไปบีไปเอไปเอหน่อยดิเฮ้ยขอถือสไปร์ได้ไหมได้ดิเพื่อนสวยสวยชนะแล้ว
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
โอ้ยเราแพ้ยังไงเฮ้ยเราเราจะล่าเขาเหรอ
พี่ถ่ายมา
อันนี้ครับเดี๋ยวคิวให้
ปืนนะ
อันนี้ครับ
เขาปืนนะเราเราเราอย่าล่าไหมเราแคมป์ไหมหามุมเอาอะ
กระสุนเขาหมดได้นะ
ซี ที ซี ที
เขาบอกเขาเห็นผมปะ
เร็ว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 
เออ
เล่นมายังสวยอ่ะ
อ่าสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้อยู่กับ What Iron Thing นะครับผมของพี่ Moddy นะครับตาแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่สองคนเลย
ครับมา
ได้ยินผมได้ยินไปนะได้ยินมิด
ที่จริงเราแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะแคมป์รอ
อะไรอะไรตรงไหนอ๋อ
แคมป์แคมป์อยู่ด้านล่างนี่เลยรอเขาลงมาเออเขาเขาอยู่บนหัวเราเขาอยู่บนหัวเรา
หัวเราเหรอได้ได้ได้
เฮ้ยปิด skill นี้โกงอยู่เด้อ
ชนะแล้วผมมีนี่แล้วผมมี line up แล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยอยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัวบายบาย
ใจเย็นใจเย็นรอรอเข้ามาแล้วการเลย
โอ้ยโอ้ยสติ๊กสติ๊กเกอร์โอ้ยเฮ้ยเอาเอา
รออะไรเอาไวเปอร์ไลเอาไวเปอร์
กระสุนมันจะบอกกระสุนมันหมดกระสุนเขาหมดพี่
กระสุน
อย่านะ
กระสุน
อย่านะอย่านะอย่านะไม่เอานะ
อ๋อ line up
Player standing.
โอ้ ตายแล้ว เข้ามาใหม่นะครับอยู่กับรายการ What Iron Thing with พี่ Moddy นะครับ เมื่อสองตาที่แล้วไม่นับคัดออกไปนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะเริ่มทำการดันออกไปนะครับผมเพราะว่าเราสู้ line up ไม่ไหวนะครับ นั้นจะมีทั้ง Viper แล้วก็ อ่ามี Viper กับ B นะครับที่น่ากลัว โอ้เขาไป B กันอีกแล้ว
ไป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 เบาเบาเบา
เดิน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  ย่องเหมือนโจรเลย
ผมว่าเขาไม่ถือโอดินรอใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปไหนดี
Heaven Heaven ไป heaven heaven
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่มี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  site clear site clear site clear
อุ้ย
เปิดนาทีแล้ว
อุ้ย
โอ้ยเขามาจากข้างหลังเขามาจากข้างหลังโดน เฮ้ยผมแพ้แล้วผมแพ้แล้วชิวชิวชิว
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมหลังให้เดี๋ยวผมอ้อมหลังให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
stun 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 stun
ได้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 
หาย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 
เขาหายเขาหาย เขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นใจเย็นใจเย็น เขาเล่นเขาเล่นเป็นนะเขาแบบ ยังเล่นเลน่าไม่เป็นเลยเนี่ยอยู่ Silver เฮ้ยเอาอ่ะ
รอรอรอใน site รอใน site ใน site
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ยตายไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 โอเคตะกายทำเกินไปอ่ะ
มันซับ
ตายแล้ว Spectre กระสุนไม่พอครับผมจังหวะนี้ เมื่อกี้ก็ตามที่เห็นนะครับผมผมก็ได้ทำการอ้อม B นะครับแล้วก็เอา Viper ได้ก่อนตามที่คิดไว้แต่ ยังแพ้อยู่นะครับเราต้อง ล่ากว่านี้ และผมคิดว่า Spectre นี่อาจจะกลาดได้พอแล้วแต่ ผมเดาว่าทีนี้มันต้องเป็น Ares ต้องการกระสุนมากกว่านี้นะครับสำหรับ Iron
เออทำไมมันสั้นจังเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเขารู้ดีเขารู้งาน
rotate ไหม rotate
rotate rotate
ได้ได้ได้ rotate ได้
เข้าเข้าเข้า mid เข้า mid เข้า mid ไป B เลยเข้า mid ไป B
อันนั้นไป A ไม่ใช่หรอ
ผมผมดักตรงนี้ได้ดักตรงนี้ได้
อ๋อ ดักปันหลัง
เอ้เขามาฝั่งนู้นเขามาฝั่งนู้นพี่ นี่นี่สกายมานี่สกายมานี่ครับผม
เข้าไปแผ่นเลยเข้าไปแผ่นเลยเดี๋ยวผม
ผมได้ยินเสียงเขาก็โดดไปข้างล่าง ผมได้ยินเสียงเขาเข้าทีไป
เฮ้ยทุกคนมาช่วยผมหน่อยผมไม่อยากอยู่คนเดียว
เขาเขาหันหลังมาเฉยเลย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เลสเลส
ผมไม่อยากเป็นคนอโลนในไทย
เลดบอลบอลเลดบอล
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้เลสถ่วงเวลาคนเดียวก็พอแล้วเนี่ยดูดิเลสคนเดียวก็ถ่วงเวลาแล้วอ่ะ
แปดสิบแปดสิบแปด
ทีนี้แล้วก็ Viper ออกมา line up ไม่ได้ แต่ผมก็เข้าไปนี่ไม่ได้เหมือนกัน อุ้ยแย่แล้ว ไม่ทัน ไม่ทันทำยังไงดี
เฮ้ยเราได้คิวเดียวอ่ะ
เราแบ่งเงินให้เขาไปพี่ เราปืนไปโยนให้เขาอะ
อาจจะต้อง ไม่แวะยิงแต่อาจจะต้องวิ่งเข้า site เลย เพราะว่าน่าจะเร็วกว่า เพราะว่าถ้าเราเข้าเข้า site ได้แล้ว ก็อย่างที่บอกว่า line up น่ากลัวเกินไป
No prisoners.
ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ B ตอนนี้แล้วเขาเข้า site B ไม่ได้เราก็ต้องอาจจะวิ่งไป A เลย
เหมือนตลาดมืดเลยตรงนี้
โอ้ยหนีหนีเลยหนีเลยผมผมโยนพี่ผมโยน spike อะผมขอคืนหน่อยดิ
เฮ้ย
แล้ว
ผมขอ spike หน่อยผมขอ spike หน่อย
เขาเขาเถื่อนกันไปละ
โอ้โหเจ็บ
อะเอา
ครั้งนี้เขาน่าจะเช็คมุมมานะ
เขา Iron จริงๆด้วยเขาไม่เช็คมุมเลยอ่ะ
ใช่
ไม่แต่แต่ตอนรีบๆเขาไม่น่าเช็ค
เอาหน่อยเอาหน่อย
ระเบิด
เออ
เก็บปืนมาทำไม
ไปแล้วครับจังหวะนี้
เดี๋ยวผมขึ้น heaven
ผมว่าเขาอาจจะมาหลังเขารอบเนี้ย
ไม่ได้
เป็นไปได้
Evolution แล้ว
หักรออยู่ตรงนี้ Viper อย่าตายนะ
มามามาหลังมาหลังเขาว่าหลังจริง
เขาปืนอะไรเขาปืนอะไร Spectre
อะไรไม่รู้อ่ะเขากด ulti ด้วย
Spectre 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 Spectre
Spectre เขากด ulti ด้วยนะ
เราเราดักรอใน site ก็ได้นะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งปวดเขาหน่อยวิ่งปวดเขาหน่อย
เอา
เราต้องกลับกลับยังไง
เออดีโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
เราเราไม่ให้เขาแพ้เราไม่ให้เขาอุ้ยอะไรอ่ะ
ใช้สกาย
ผมเกือบแล้วสกาย
เอ้ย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 
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มี stun ใส่
ไม่ทันทำยังไงดีทีนี้
แล้วจะดีไปข้างหลังเฉยเลยอ่ะ
ใช้มีดหมดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยผมผมมี ulti อะดิไปได้ใช่ไหม ulti
ได้ไม่ทำ
ใช่
damage อะ
โยนปืนโยนปืน
โอ้ยโอ้ย
เหมือนเขารู้ว่าเราอยู่ไหนอ่ะ
ดู stream เปล่า
โดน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 
พี่พี่จิก
เอา stream snipe
เดียวเลยนะเราเราให้เขางง
โดนโดนไปเจ็ดห้าโดนไปเจ็ดห้าโดนไปเจ็ดห้าผม
โอ้ยดูรีเลสอีกแล้ว
เลสสเต็ปดีเลสสเต็ปดี
เอ้าแฮ่ เราได้ตาแรกแล้ว
เริ่มถึงแล้วเขาตีใครแตก
เราดีใจกับเขาหน่อยไหม
สไปร์ดบ
ผมว่าเขาโผล่บีตลอดอะหลายรอบแล้วนะเขาโผล่บีอะ
ที โอ ที คืออะไรลองดูเออเขาโผล่บีมามาเอมาเอได้ไหมอ่ะ
เอแล้วผมมาเอแล้วผมมาเอแล้ว
สวยครับสวยครับ
ไปเลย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 
เล่น
เลน
เล่นอีกแล้ว
โอ้
น่าจะ
วิ่งไป A วิ่งไป A ผมว่า Viper น่าจะเป็นคนที่ได้ถือบล็อกตลอด เอา แล้วทีนี้แล้วก็ต้องอุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดินล่าบีดเดินล่าบีด
อยู่ดีๆ
ยังไงก็ไม่เช็ค
ไวเปอร์
ยังไงก็ไม่เช็ค
ไวเปอร์ไปอยู่ข้างในไวเปอร์
เดี๋ยวรอเลย
เอาละทีนี้แล้วก็ทำการปึ๊บอุ้ย Viper เขายังอยู่
ตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโยรู้โคตรกวนอ่ะ
โอ้โห
ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะครับหวาย
นั่นหมด
โอ้โหสูตรเนี้ยสูตร
จริงเอาแอตตามาก็ยังดีนะตอนฝั่งตอนเราไปฝั่งกันอะ smoke ยัดรัวๆเลยอะแล้วก็วิ่งไล่แทงอะ
อ๋อเขาอยู่บีทุกตาใช่ไหม
ใช่ใช่เขาอยู่บีทุกตาเลย
เขาอยู่บีทุกตา
รอบนี้ผมมี ulti นะรอบนี้ผมมี ulti นะ
ผมรอดักหลังก็ได้นี่
โอ้โอดินโอดิน
โอดิน
ใช้โอดิน
โอ้ยเอาอะ
ใช้โอดิน
มาแล้วมาแล้ว
เขาอีโวละ
เฮ้ยผมหลังผมดักหลังได้นะจริง
เฮ้ยพี่เราขอแค่แฟดไว้ตอนเขาแพ้นอะไม่ต้องทำอะไรเว้ยขอแค่แฟดอะตอนแพ้นอะ
เออรอรอเขารอเขาแทงรอเขาแก้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกจุกจุก
เขาแก้ยากมาก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุกไปก่อนจุกไปก่อนเฮ้ยทำไม
โอ้ดิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สีสีสีบิดบิดบิดโอ้โหเจ๊
กูไม่ได้ เขามีเลสเมียนติเฮ้ย Viper take up อีก line up อีกแล้วเฮ้ยนี่เดี๋ยวเรามายึดใจได้ก่อนเอาจะ line up ไม่ได้
ตรงนี้ได้ผมดักตรงนี้ได้ดักตรงนี้ได้
ดักดักกระเด็นคนหนึ่งดักกระเด็นคนหนึ่งเออเขายังอยู่เขายังอยู่แพนเลยแพนเลยแพนเลย
แพนเลยแพนเลยแพนเลย
โอ้แล้วเขาจะชนะยังไง
Spike planted.
โอ้ยเราก็รีบวิ่งนะครับจังหวะนี้
มาแล้ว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  ซี ที ซี ที
เฮ้ยอยู่วัดซับผม
มันเล็ดเดือดจัด
ผมเองผมเอง
เขาเขาเขาดูดไปแล้วเขาดูดไปแล้ว
ไม่เย็นใจเย็นเขาตาย
Viper Viper เรารอได้
เฮ้ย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 
อ่า Viper แล้วโอ้ยแต่ไอ้นี่
Hawk out. Blinded.
อุ้ยน่าจะเอาให้ได้ครึ่งก่อน อ่าเราได้ตาที่สองได้เปล่าวะเอาไม่ได้โอ้เมื่อกี้น่าจะกู้น่าจะต้องกู้ให้ได้ครึ่งหนึ่งก่อนผ่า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 
เขาเขารอบนี้เขามา B ป่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เอาบีทุกรอบ
โอ้โอ้นั่นไง
ไป
ผมว่าเขา
ไปแล้ว
ต้องมี
ไปแล้ว
เขาต้องมีสายผมว่าเขามีสายแล้ว
เฮ้ยกระสุนเขาหมดแล้วผมทำไปแล้ว
ไม่
ไปเลย
ผมวิ่งหมดแล้ว
ปิดประตูหน่อย Viper ปิดประตูให้หน่อย
Spike planted.
กันแล้วเนี่ยก็ต้องวิ่งไปดัก Viper อุ้ยอุ้ย
อ๋อมันโดน damage คูณสองนี่ว่าชี้ขวาทีเดียวตายเลย
ใช่อันนั้นก็ใจดีเกินนะแจกเขาขนาดเนี้ยโอ้โหโอ้โหแจกแจกปืนแบบ
โอ้โหตังค์ศูนย์แล้วอ่ะ
เฮ้ยเรามีปืนเอ้าโอ้โหเยอะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เขามา mid
โอ้โห
ไปไปไป
มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้เดินออกไปเจอโอดินอยู่ตรงหน้า
เอา bomb ไม่ drop ด้วย ตายแล้ว
ยิงใส่เขาสักเม็ดหนึ่ง
โอ้ เลสอีกแล้วแล้ววันนี้จับตาดูเลสเลย
โอ้โห
เช็คว่ะ
มันเดินมาเช็คเลย
ผมว่าเขาเอ็ดนะปืนเขาไร้เทียมทานมากเลยนะ
คนนี้เขามีของครับเชื่อผม
ปืนเขาอันตรายมากอ่ะ
อืมใช่
Spike planted.
เรามีส้นตีนเรามีส้นตีนหลอก
เรายืนรอในสไปก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
จริงเขารอเลยก็ได้นะเนี่ยเพราะว่ายังไงแล้ว
เออว่ะ
ไม่ไม่
เฮ้ยเขา
เขาเก็บเองอีกแล้ว
โอ้เราป้องกันแล้วเล่นยากแล้วเพราะว่า
เขาเก่งมากเลยอ่ะ
กันแล้ว
เดี๋ยวผมซื้อฮิวให้ใครใครแบบโดน
เขาบอกว่าให้ซื้อ Frenzy นะครับ มันเป็นปืนที่ดีแต่ผมยิง Frenzy ไม่เป็น ก็ลองเชื่อคนอื่นดูไม่ค่อยอยากเชื่อเลย โค้ดแล้วกันครับ
เดี๋ยวโยนปืนทิ้งก่อน
เดี๋ยวปืนทิ้ง
เอเงียบเงียบอ่ะ
บีก็เงียบ
อุ้ย Viper อยู่นี่ อุ้ยตายแน่แน่ อ๋อ
ผมเช็ค A ให้นะ A เงียบ
ยังก่อน
บีละ
บีมีปะ
บีบีบี
อ๋อ B แล้ว
ได้ได้ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้
อุ้ยเลสละ ว้าแล้วเขาก็รอเราเล่น
ตัวเลยปาแฟนรัวๆเลย
เลยก็แผ่นเลย
เดี๋ยวโยนอันนี้ให้
ได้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 
นี่เขาเขาโดนคูณสองเขาโดน damage คูณสอง
เฮ้ยไม่ตายวะ
ตายได้ไงวะ
นี่เขาโดนคูณสองแล้วเขาโดนคูณสอง
สวย
อ้าวเขาตายที่ผมเฉย
ทำไมถึกจังวะ
ทำไมผมเขาโดนเจ็ดสิบห้านะทำไมเขาไม่ตายวะ
ผมว่าหนึ่งต่อห้านี่อาจจะเยอะไปนะครับเนี่ย เรา ถ้าเล่น ต้องอาจจะต้องไล่เก็บจากมิดไปก่อนอาจจะยังไม่เข้าซ้ายตั้งแต่แรกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ เอ้ยลืมพิมพ์ปืนอ้าวอยู่กลาง
อยู่อยู่ mid อยู่ mid ไอ้อันนี้คือเราจะให้เราจะให้เขาชนะใช่ไหมได้ยังไง
เออ
โอ้โห
เอออ้าวแม่งไม่โดน
โอ้ยเลสเลสดูเกิน
เลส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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเราให้เขาก่อนไงตอนนี้
จริงตอนแรกที่คิดว่าจะมาเล่น อ่ากลัว เค โอ มากครับผม
For you, hermanita.
มี เค โอ กับ Beast ที่ค่อนข้างจะกลัวมากๆแต่ก็นั่นนะฮะ
บีไหมเป็นไม่ได้นะบีมิดอีกแล้ว
อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid
ฉากหน้าฉากหน้า
เอา mid ชนะ mid มันเล่นยากอ่ะ
โอ้ยผมโดนผมโดน
ไป mid A
mid A mid A mid A A main เหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย
โดนแฟดอีกแล้วผมโดนเอเลน่ายิงอะเข้าหัว
เขาเขาอยู่เมทเขาอยู่เมทเขาอยู่เมท
แฟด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 
เออนั่นแหละเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ไม่โนเว
อุ้ย ลุมเลยลุมเลย
สวยครับเออ
Defenders win.
จี จีครับ จี จีครับ จี จีครับ
จี จีครับ
เจดีฟ้า อายา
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 ฮัลโหลครับ เป็นไงบ้างครับ คอมเมนต์หลังเกมกันหน่อยทุกคนคุยกันหน่อย เป็นไงครับ
ตอนแรก
คนบอกสนุกครับ
อ่า ก็อยู่เหมือนกันมั้งครับได้ยิงคนเยอะดิ ก็จะไม่ได้ยิงกันขนาดนี้โอ้ยแต่ Viper line up นี่เป็นสิ่งที่กลัวมาตั้งแต่แรกแล้วก็เจอจริงๆด้วย
แล้วโยรู้อ่ะพี่
โยโยรุยังพอทำอะไรได้อยู่โยรุมันไม่มี skill ทำ damage แล้วไม่ค่อยกลัวกลัวตัวที่มี skill ทำ damage ที่จริง
เลสเลสอย่างเงี้ย
เลสไม่ใช้ ulti เลย อันนี้พี่มดห้ามไหมเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ เออก็ว่าอยู่เลสไม่เห็น ulti
โอเคขอสัมภาษณ์ทีม Iron แล้วกันเนาะเป็นอันนี้เพื่อนผมเองนะครับ อ่า Iron มาคนเดียวเขาจะเรียกเป็นทีมไหมบอกว่า เป็นไง ตอนแรกคิดว่าจะชนะไหมหรือว่ายังไง
ตอนแรกอะ
กลัว
เออตอนแรกคิดว่าจะชนะจริงๆนะแต่พอเอาจริงๆแล้วมันถ้ายิงเรื่อยๆทันอยู่อ่าแต่ว่ามันไม่ทันที่เวลาเนาะทีนี้ แล้วก็เรื่องไลน์อง line up อีกก็อันนี้ก็จะยื้อเวลาถัดๆออกไปแต่ถ้าแบบว่าไม่มีเวลานี่ตะกออาจจะดีกว่านี้นะตะกออาจจะดีกว่านี้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราเล่นไม่ได้เก่งมากนะโอเคครับ
เนี่ย Iron Iron จริงๆ
ถาม
แบบ Iron ตัวเต็ง
ถามทีม Silver หน่อยแล้วกันครับ แบบว่า อ่า คิดว่ามันเล่นยากไหมครับโอ้โหแต่เท่าที่ดูก็ <laughs> คือแผนเราเป็นไงลองอธิบายแผนหน่อยดีกว่า
แผนก็ไม่มีแล้วมาครับ skill skill ใส่แล้วก็ไล่ฟันเลย
พยายามรอจังหวะเขาเผลอครับแล้วค่อยเดินยัด
เออจริง
แต่เขาแต่เขาชอบหันมาเดินดูหลังทุกรอบเลยอะผมไม่เคยลอยหลังเขาได้เลย
แล้วก็มีโยรุอ่ะโยรุคอย warp หนีอ่ะถ้าสมมุติเขาอยู่ B โยรุก็ warp หนี
ใช่ใช่เอออันนั้นตอนแรกเข้าใจว่า Jett ไอ้ไม่ใช่ Jett ไอ้ Viper จะเป็นคนถือ bomb ตลอดแต่มีอยู่สองสามครั้งวันที่ฆ่า Viper ได้แล้วไม่เห็น bomb ครับชิบหายแล้ว
โยโยรุเขาขอไปอ่ะ
โยรุถือ bomb
เอาไป
ขโมยขโมย
ให้เครดิตเลยให้เครดิตโยรุเลย
รู้ถึงผม
ครับ เราสัมภาษณ์เพื่อนหน่อยกันคิดว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้ทำไมถึงเลือก Reyna มาเล่นครับ
เลือก Reyna ก็ อ่าฮิวตัวเองได้หนีได้ ก็แค่นั้นนะฮะ
พี่น่าจะเอาเดพี่น่าจะเอาเจนมากระโดดขึ้นบนกล่องเนาะ
นั่นสิ
เออ
เอออันนั้นมันโกงไปเปล่า
คิดว่า
มันเกินไป
มากระโดดขึ้นบนกล่องนี่ก็ยิงได้แต่ แต่บางทีเราก็ไอ้นี่จะหนีไงถ้าแบบว่า เออ
เออไอเดียดีว่ะเอาเจขึ้นบนกล่อง
บางทีมันก็แบบโยกซ้ายโยกขวาเออแบบว่าบางทีเราขึ้นกล่องแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปกันอีกมันมันไม่ได้มีทุกกล่องตลอดเนาะ
เออแบบตอนตอนบุกนี่ไงเข้าไปแผ่นปุ๊บแล้วก็กระโดดขึ้นกล่อง เออเออจริงจริงอันนี้อันนี้
รอแคมป์อย่างเดียว
อันนี้ชิลเลย
ถ้าสองคนผมว่าไหวนะการคนละ site อะยังไงก็ไหว
ใช่ไม่ก็หนึ่งสี่อะถ้าหนึ่งสี่อาจจะสกอร์ดีกว่านี้ อันนี้หนึ่งห้านี่เกินอาจยากยากไปหน่อยยากไปหน่อย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วบอทำดีละโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ มีอะไรแบบ ใครอยากจะฝากช่องทาง Twitch YouTube อะไรก็ ดี เอ็ม ผมมาได้นะครับ หรือร้านเติม point อะไรอย่างงี้ใครทำอยู่ก็สามารถ ดี เอ็ม มานะครับถ้าเดี๋ยวผมช่วยโปรโมทได้เนาะโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่สนุกนะขำๆนะทุกคนก็นั่นแหละขำๆอ่าครับ
ครับ
ผมว่าพวกคุณก็สนุกกันแหละผมดูผมก็สนุกดีนะครับ
ครับ
ผม
ครับเจอกันครับเจอกันโอกาสหน้าทุกคน
ครับผม
ถ้าคลิปวิดีโอนี้ได้สื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรืออาจจะก่อดราม่าได้นะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คิดว่าไงกันบ้างนะครับ เพื่อนผมควรจะปรับแก้สไตล์การเล่นตรงไหนเล่นตรงไหนแย่ก็สามารถคอมเมนต์บอกเขาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีนะครับและอยากเห็นคลิปต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้นะครับ เพื่อจะสามารถติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปเนี้มันดีจริงๆนะแล้วอยากให้คนอื่นเห็นด้วยนะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับเพื่อเป็นการดันคลิปของเราให้ไปสู่สายตาคนนอกที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ส่วนใครที่อยากให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับ สามารถก๊อปลิงก์คลิปนี้แล้วก็แชร์ไปเพื่อนของคุณดูได้เลยนะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับช่วยใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่อง sensitive นะครับผม โอเคครับท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม
Just in this dream forever. Forever. Just.